สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับพันธุ์มะละกอชนิดหนึ่งชื่อว่าแก้วกลางดงนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาก็เรียกว่าพันธุ์กลางดงนะครับ หลายท่านอาจจะสนใจปลูกมะละกอหน้าฝนนี้นะครับ เรามาเรียนรู้กันว่าถ้าจะปลูกมะละกอพันธุ์นี้เนี่ย มีข้อดีข้อเด่นข้อด้อยและข้อเสียยังไงกันบ้างนะครับ ผู้พัฒนาพันธุ์มะละกอแก้วกลางดงเนี่ยตามที่ผมหาข้อมูลมายังไม่พบว่าใครเป็นผู้พัฒนานะครับ แต่มันมีคนพัฒนาเนี่ยแต่ผมหาชื่อไม่เจอ มะละกอชนิดนี้เนี่ยกลายพันธุ์มาจากแม่พันธุ์เป็นมะละกอแขกดำปกติที่เราปลูกตามกินนะครับ เนื้อสุกเนื้อเหนียวแน่นหวานกรอบก็คล้ายๆมะละกอแขกดำต้นแม่เขาเนี่ยนะครับ พอมันกลายพันธุ์จากการเพาะเมล็ดเนี่ย เจ้าของเขาก็เลยตั้งชื่อใหม่ว่ามะละกอกลางดง สาเหตุที่ ชื่อมะละกอกลางดงเนี่ยเพราะว่าอยู่อำเภอกลางดงจังหวัดนครราชสีมานะครับ จึงได้ชื่อว่ามะละกอกลางดง ส่วนแก้วกลางดงเนี่ย เข้าใจว่านะครับตามที่ผมสืบค้นมาน่าจะเป็น อัญมณีแก้วชนิดหนึ่งที่อยู่กลางป่าเขาก็เลยว่า ชื่อว่ามะละกอแก้วกลางดงนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของเนื้อเขาก็ได้ในลักษณะหนึ่ง ต้นนี้เป็นลักษณะของต้นของมะละกอแก้วกลางดงนะครับ มะละกอชนิดนี้เนี่ย จะติดผลดกมากนะครับ ดูผลเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ย ผลเนี่ย ติดกับดินเลยนะครับ เพราะว่า ผลของมะละกอแก้วกลางดงจะยาวประมาณสักศอกหนึ่งหรือเลยศอกไปของแขนศอกของผู้ใหญ่นะครับ ด้านซ้ายมือเป็นมะละกอที่ปกติยังไม่กลายพันธุ์ แต่ด้านขวามือด้านบนนะครับ ผลเล็กๆ อันนี้มะละกอจะเริ่มกลายพันธุ์แล้วมันจะเริ่มมีร่องลึกนะครับ ส่วนด้านล่างขวาเนี่ยเป็นมะละกอที่กลายพันธุ์สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ มะละกอพวกนี้จะมีร่องลึกและก็ผลมันจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นมะละกอกลายพันธุ์เพราะว่าโดยทั่วไปมะละกอเนี่ย ถ้าเพาะเมล็ดเนี่ยมีอัตราการกลายพันธุ์สูงพอสมควร เรามาดูลักษณะประจำพันธุ์ของมะละกอแก้วกลางดงกันบ้าง นะครับมะละกอแก้วกลางดงกล่าวมาแล้วว่ากลายพันธุ์มาจากต้นแม่คือมะละกอแขกดำเดิมที่เราปลูกตามปกติทั่วไปนี่แหละนะครับ ต้นมะละกอแก้วกลางดงเนี่ยจะขึ้นเป็นกอ 1-3 ต้น ถ้าเป็น มะละกอทั่วไปเนี่ยมันจะขึ้นแค่ต้นเดียวนะครับ ลักษณะต้นจะเตี้ยแจ้ความสูงของมะละกอชนิดนี้นะครับ สูงประมาณ 2-2.5 เมตร แต่ถ้าเป็นต้นแม่พวกแขกดำเนี่ยมันก็จะสูงอยู่ประมาณ 3.5 เมตร หรือสูงกว่านั้นนะครับ มะละกอกลางดงเนี่ยจะติดผลดกมาก ผลโตเนี่ยยาวกว่าแขนศอกผู้ใหญ่หนึ่งช่วงแขนนะครับ ลักษณะเนื้อฉ่ำน้ำถ้าทำส้มตำเนี่ยจะอร่อยมาก รสชาติเนี่ยถือว่าใช้ได้ถือว่าเด็ดขาดเลยแหละนะครับ รสชาติ คล้ายๆกับพวกมะละกอแขกดำแต่ว่า รสชาติเนื้อนี่เป็นอีกลักษณะ ถ้าเป็นผมนะครับ เคยกินอยู่ครั้งหนึ่ง ผมว่ามันกรอบกว่ามะละกอแขกดำอีกนะครับพวกแก้วกลางดงเนี่ย ตัวนี้เป็นลักษณะกอของมะละกอแขกดำนะครับที่กล่าวมาแล้วว่าต้นหนึ่งมันจะมีประมาณสักแต่กอประมาณสัก 1-3 ต้นเนี่ย ด้านซ้ายมือเนี่ยมันเป็นกิ่งก้าน ตรงลูกศรสีเหลืองเป็นกิ่งของมะละกอแก้วกลางดงนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นต้นหลักที่เกิดมานะครับ ผลมันก็จะย้อยลงมาแบบตามรูปด้านซ้ายมือนะครับส่วนด้านขวามือเนี่ย เป็นลักษณะที่เห็นได้ชัดว่าสีแดงเนี่ยเป็นต้นหลัก สีเหลืองเนี่ยเป็นต้นที่แตกกอออกมานะครับความสูงประมาณ 2-2.5 เมตรเนี่ยนะครับก็จะออกลูกมาลูกดกมากเลยนะครับตามภาพที่เห็น เทคนิคการเพาะเมล็ดนะครับก็ใช้เหมือนทั่วๆไปเลยนะครับใช้ได้ทุกเมล็ดมะละกอทุกเมล็ดหรือพืชชนิดอื่นก็ใช้ได้ นำน้ำอุ่น50องศาก็คือนำน้ำปกติแก้วหนึ่งแล้วก็ น้ำที่เราต้มแก้วหนึ่งมาเทใส่กันคนๆก็จะได้น้ำอุ่น50องศานะครับ เราก็เทมะละกอเนี่ยเม็ดมะละกอที่เราจะแช่เนี่ยนะครับ ทิ้งไว้1คืน พอผ่านพ้นไป1คืนแล้วเนี่ยมะละกอมันจะแยกชั้นกันนะครับ เมล็ดที่ใช้ได้มันจะจมหมายถึงว่าเมล็ดที่จะงอกจะจมแต่เมล็ดที่ไม่งอกเนี่ยพวกเมล็ดมะละกอที่มันฝ่อนะครับมันไม่มีเชื้อในการเจริญเติบโตมันก็จะลอยขึ้นด้านบน แล้วก็ตักเอาพวกเมล็ดลอยออกก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็กรองเอาแต่เฉพาะเมล็ดที่จมไว้ จากนั้นเราได้เมล็ดที่แช่น้ำไว้1คืนแล้วนะครับเราก็นำมาห่อผ้าขาวบางนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันตามรูปเนี่ยนะครับ ประมาณ 2-3 วันเนี่ยเมล็ดมะละกอเนี่ย จะเริ่มปลิแตกออกมาแล้วนะครับ ถ้าเกษตรกรท่านไหนรีบก็สามารถนำไปเพาะในถุงได้เลย ถุง 4x6 นิ้วหรือประมาณ 2x2.5 จะเล็กหน่อยนะครับใส่ได้ต้นเดียวถ้า 4x6 เนี่ยจะได้ใส่ได้ประมาณ 2-3 เมล็ดนะครับ ถ้าใครไม่รีบนะครับ ห่อไปอีกให้มันครบประมาณ7วันนะครับเวลาเราห่อเนี่ยอย่าลืมนะครับ พอห่อผ้าขาวบางเสร็จเนี่ยให้เอาใส่ในถังปิดมิดชิดคล้ายๆเป็นการควบแน่นนะครับ ถ้าเป็นพวก ขวดพลาสติกก็ปิดฝาแล้วก็ เอาไว้ในที่มืดมันก็จะงอกไวหน่อยนะครับ หลังจาก7วันปั๊บมันก็จะงอกที่เห็นตามภาพเนี่ยนะครับเราก็นำไปลงถุงเพาะขนาด 4x6 หรือใหญ่หรือเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าใหญ่เนี่ยก็หยอดเยอะเพราะว่าบางคนเนี่ย ต้องการคัดต้นใส่ ถุงหนึ่งเนี่ยประมาณ 4-5 เมล็ดก็มีเพื่อในการคัดต้นกระถือนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการเพาะเมล็ดมะละกอใช้ได้ทุกชนิดทุกมะละกอเลยนะครับ ดินผสมเพาะกล้าเนี่ยมีอะไรบ้างอันนี้เป็นดินสูตรไม่ตายตัวนะครับอันนี้มาเสนอให้ฟังว่า ดินสูตรนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ ก็มีหน้าดินบวกขี้เถ้าแกลบพวกแกลบดำนะครับบวกปุ๋ยคอกบวกไตรโคเดอร์มาหรือปูนขาว ไตรโคเดอร์มากับปูนขาวเนี่ยนะครับเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่า จะใช้กำจัดพวกเชื้อราที่อยู่ในดินเป็นโรครากเน่าโคนเน่านั่นเองนะครับ อัตราส่วนก็คือหน้าดิน2ส่วน เถ้าแกลบ 3 ส่วน ปุ๋ยคอก 1 ส่วน ส่วนไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็ปูนขาวเนี่ยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งตามอัตราที่แนะนำข้างกระสอบนะครับ หลังจากนั้นพอเราผสมดินปลูกได้เสร็จแล้วก็นำไปกรอกถุง เวลาหยอดเมล็ดเนี่ยนะครับ ให้เมล็ดเนี่ย ลึกลงไปในถุงเนี่ยเอามือจิ้มดูประมาณสัก1 เซนแล้วก็เอาเมล็ดใส่แล้วก็กลบรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 20 วันเนี่ยมันจะงอกขึ้นมา มันก็โต พอสมควรแล้วล่ะนะครับบำรุงด้วยปุ๋ยเกล็ด 25 5 5 ซึ่งมี ขายตามร้านเคมีเกษตรทั่วไปนะครับ อัตรา 30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร อันนี้เป็นลักษณะของดินเพาะกล้าแล้วก็การดูแลต้นกล้านะครับ เรามาดูการเตรียมแปลงกันบ้าง แปลงเขาเตรียมกันยังไงนะครับ แปลงโดยทั่วไปปลูกมะละกอเนี่ยใช้ได้ทุกพันธุ์ทุกชนิดเลยนะครับ ความกว้างของแปลงตัวแปลงนะครับ ความกว้าง 3 เมตรนะครับ หรือจะแคบกว่านี้ก็อย่าให้แคบกว่า 2.5 เมตรแล้วกันนะครับ ร่องระหว่างแปลงเนี่ย3 เมตรนะครับ แต่ผมไม่อยากให้สั้นกว่านี้นะครับ เพราะว่าใบมะละกอพอเวลามันโตมาเนี่ยมันจะจรดกันมันมีปัญหาเรื่องแสงนั่นเอง ถ้า 3 เมตรเนี่ยจะอยู่ในลักษณะพอดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นความกว้างและความยาวระหว่างแปลง อันนี้เป็นความกว้างของแปลง 3 เมตร แล้วก็ระยะห่างระหว่างแปลงเนี่ย3 เมตรเช่นเดียวกัน แต่ถ้ายาวกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าแคบกว่านี้จะมีปัญหาเรื่องแสง พี่น้องเกษตรกรก็ลองพิจารณาดูนะครับ ระยะปลูกระยะไหนนะครับ มะละกอทั่วไปเนี่ยระยะปลูกอยู่ที่ประมาณระยะระหว่างต้นเนี่ย 2.5 ระยะระหว่างแถวเนี่ยส่วนมากมันก็จะประมาณ 3 เมตรอยู่แล้วนะครับ ระหว่างต้นเนี่ย 2.5 เมตร หรือ 3 เมตรก็ได้นะครับ 2.5 กับ 3 เมตรเนี่ยระยะที่พอเหมาะพอดี ถ้า 2.5 เมตรเนี่ย ก็ 1 ไร่ก็จะได้ประมาณ 208 ต้นนะครับ ถ้าระยะ 3 เมตรเนี่ยก็คูณหารเอานะครับ จะได้น้อยกว่านี้อยู่ การเตรียมหลุมปลูกนะครับ ขนาดหลุมเนี่ยกว้างคูณลึกคูณยาวเนี่ย50คูณ50คูณ50 อันนี้เป็นขนาดปลูกมะละกอทั่วไปไซส์มาตรฐานเลยนะครับ เวลาจะ ปลูกเนี่ยนะครับ ก็ผสมดินปากหลุมกับปุ๋ยคอก 5 กิโล ผสมกับปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 20 กรัมต่อหลุม ต้นกล้าที่เรานำมาปลูกเนี่ยก็อายุประมาณสัก 1 เดือนขึ้นไปหรือ 45 วันขึ้นไปนะครับ จะปลูกและเจริญเติบโตดีมากนะครับ บางคนก็จะตัดรากของมะละกอออกก่อน เพื่อให้มะละกอเนี่ยเป็นผลได้ง่ายนั่นเอง อันนี้เป็น ปราชญ์ชาวบ้านนะครับ ซึ่งหลักวิทยาศาสตร์ก็ไม่แน่ใจว่ามันมีผลกระทบ ต่อการออกผลมะละกอยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากเราจะปลูกแล้วนะครับ เราก็เอามะละกอลงไปในดินขั้นตอนสุดท้าย ก็เว้นไว้จากหน้าดินเนี่ยนะครับ ตามภาพด้านซ้ายมือสุดท้ายเนี่ย ให้สูงจากพื้นดินเดิมประมาณ 10 เซนติเมตร เพราะว่า น้ำมันจะท่วม ปกติมะละกอเนี่ยชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังนะครับเขาจึงทำให้ บริเวณ ต้นมะละกอเนี่ย สูงกว่าพื้นดินเดิมประมาณ 10 เซนติเมตรนั่นเอง มาดูการให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยเนี่ยระยะ 1-3 เดือนแรกเนี่ยให้ปุ๋ยสูตร 15 15 15 50 กรัมต่อต้นทุกๆ 15 วัน ระยะ 3-4 เดือนขึ้นไปเนี่ยปกติโดยทั่วไปเนี่ยมะละกอเนี่ย3 เดือนเนี่ยจะเริ่มออกดอกแล้วนะครับ ให้ปุ๋ยสูตร 13 13 21 ปริมาณ 100 กรัมต่อต้นทุกๆ 15 วัน ห่างจากต้นประมาณ 30-50 เซนติเมตร ปุ๋ยสูตร 13 13 11 เป็นปุ๋ยที่เร่งดอกนะครับและก็เร่งความหวานได้ด้วย การใส่ปุ๋ยเนี่ยทำไมถึงใส่ห่างจากต้นมะละกอเพราะว่ามะละกออายุ 3-4 เดือนเนี่ยรากมันจะไปไกลแล้ว ถ้าใส่ตรงโคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยรากมะละกอเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับมันไปไกลแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาใส่ปุ๋ยมะละกอเนี่ยก็เลยใส่ห่างจากต้นประมาณ 30-50 เซนติเมตรนั่นเอง เรามาดูการเก็บผลมะละกอแก้วกลางดงกันบ้างนะครับมะละกอแก้วกลางดงเนี่ย จะเก็บผลดิบได้ในช่วงเดือนที่ 3-5 ขึ้นไปนะครับ3เนี่ยถ้าเป็นผลบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่โตเต็มที่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็น 5-6 เดือนขึ้นไปเนี่ยผลจะยาวใหญ่และเป็นลักษณะที่ต้องการของตลาดนะครับ ควรเก็บลูกมะละกอดิบขนาด 1 กิโลขึ้นไปเพราะขนาดมะละกอแก้วกลางดงทั้งขนาด ความยาวนะครับพวกเนื้อเนี่ย จะแน่นพอดี ถ้าช่วงนี้ก็คือประมาณสัก 5-6 เดือนขึ้นไปเนี่ย จะได้ลูกขนาดนี้นะครับ บางครั้งเนี่ย 5-6 เดือนเนี่ยมันอาจจะใหญ่กว่า 1 กิโลขึ้นไปก็มีนะครับ แต่ถ้าเป็นการส่งตลาดเนี่ยผล 1 กิโลเนี่ยขนาดพอดีเลยนะครับ การเก็บผลผลิตมะละกอแก้วกลางดงเนี่ยออกอยู่เรื่อยๆนะครับมันจะทำให้ดอกมะละกอเนี่ยออกอยู่เรื่อยๆแล้วก็เป็นผลอยู่เรื่อยๆนั่นเอง เอาง่ายๆก็คือมีกินทั้งปีนะครับแต่อย่าลืมบำรุงให้น้ำให้ปุ๋ยแหละนะครับ การเก็บเกี่ยวผลสุกของมะละกอแก้วกลางดงเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5-6 เดือน มะละกอชนิดนี้เนี่ยจะไม่ค่อยหวานมากเหมือนแขกดำนะครับแต่ว่าความหวานเนี่ยก็ลองแขกดำลงมาพอแขกดำเป็นแม่ตัวนี้เป็นลูกจะไม่ค่อยหวานเท่าแม่เท่าไหร่เรามาดูการให้น้ำกันบ้างนะครับการให้น้ำโดยทั่วไปเนี่ยจะให้น้ำแบบสปริงเกอร์ ถ้าสวนไหนเป็นสวนที่ทำเชิงพาณิชย์นะครับเขาก็ให้น้ำแบบสปริงเกอร์ เพราะว่าแบบสปริงเกอร์เนี่ยมันจะทั่วถึงและมันก็สม่ำเสมอกว่าแบบอย่างอื่น บางคนก็ใช้เทปแบบน้ำพุ่งก็มีนะครับแล้วแต่จะเลือกใช้แต่ถ้าโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นแบบสปริงเกอร์ซะส่วนมาก ถ้ามะละกอใบเหลืองนะครับในช่วงที่แดดจัดๆเนี่ยมะละกอเหี่ยวแสดงว่าเกษตรกรให้น้ำเยอะเกินไป ควรลดปริมาณการให้น้ำนะครับโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ยระวังให้ดีเพราะว่า ถ้าการให้น้ำเยอะพร้อมกับฝนเนี่ยมันจะทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่าได้นะครับ ถ้าใบล่างของมะละกอเหลืองใบที่4ใบที่5เนี่ยนะครับ แล้วก็มันไม่ติดลูกแสดงว่ามันขาดน้ำจะปรากฏในช่วงหน้าแล้งที่เป็นส่วนมากนะครับ เกษตรกรก็ควรให้น้ำให้เพียงพอต่อมะละกอของเรานั่นเอง มาดูการคัดแยกเพศมะละกอนะครับและการถอนแยกเนี่ย หลังปลูกแล้วประมาณ 3 เดือนมะละกอทุกชนิดทุกพันธุ์เลยนะครับ รวมทั้งแก้วกลางดงด้วยมันก็จะเริ่มออกดอกแล้วนะครับ3 เดือนไม่เกิน 4 เดือนมันออกดอกนะครับ แล้วก็สามารถคัดเพศมะละกอดอกมันก็จะมี ต้นประเภทตัวผู้ตัวเมียดอกกระเทยพวกนี้นะครับผมทำคลิปไปแล้ว การคัดแยกแบบละเอียดเลยดอกแบบไหนชนิดไหนเราจะเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราต้องการมะละกอที่ลูกยาวเนื้อหนานั่นเอง ถ้าเป็นลูกปุ่มๆเนี่ยก็เป็นตัวเมีย เป็นดอกยาวๆไม่ออกผลก็เป็นตัวผู้นะครับถ้าเป็นผลยาวๆเนี่ยเป็นดอกกระเทยนะครับ มีวิธีอยู่สามารถไปดูในคลิปที่ผมทำไม่ได้แบบละเอียดเลยนะครับ ถ้าเราได้สมมติว่าเราเพาะเมล็ดพันธุ์3ต้นในถุงเดียวนะครับมาปลูกไว้พอ3เดือนมันออกดอก สามารถแยกไว้เลยถ้าเป็นต้นกระเทยเก็บไว้นะครับ ถ้าเป็นต้นตัวผู้ตัวเมียให้ตัดทิ้งนะครับเพราะว่ามันไม่เป็นที่ต้องการของตลาด ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยกินได้แต่ว่าลูกมันกลวงตลาดก็ไม่ค่อยรับซื้อเท่าไหร่นะครับ เราดูโรคแมลงของมะละกอมีอะไรบ้างนะครับโรคที่พบก็มีหลายโรคเช่นพวก รากเน่าโคนเน่าแอนแทรคโนสพวกนี้จะพบได้บ่อยมาก โรคแรกก็คือโรครากเน่าโคนเน่านะครับจะปรากฏใบเหลืองเหี่ยวแล้วก็ร่วงใส่โคนโคนก็ เน่าอาการพวกนี้เกิดจากเชื้อรานะครับ สารที่ใช้ป้องกันกำจัดก็พวกเมทาแล็กซินเนี่ย 30-50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร โรคนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นช่วงหน้าฝนหรือการให้น้ำเยอะเกินไปนะครับดังภาพที่เห็นเลย โรคที่2คือโรคแอนแทรคโนสนะครับผลสุกจะเป็นแผลเน่าเป็นจุดวงกลมแล้วก็บุ๋มลงไปในผลโรคนี้เกิดจากเชื้อราเช่นเดียวกันนะครับการป้องกันกำจัดก็ใช้สารพวกเบนโนมิลคาร์เบนดาซิม 30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรซึ่งหาซื้อตามร้านเคมีเกษตรทั่วไปนะครับ ซึ่งถ้าโรคนี้เข้าแล้วเนี่ยพวกผลเนี่ยโดยเฉพาะพวกมะละกอฮอลแลนด์นะครับ แต่ถ้าเป็นแก้วกลางดงเนี่ย ก็จะไม่ค่อยปรากฏเท่าใดนักโรคนี้นะครับแต่ก็มีบ้าง ซึ่งทำให้ผลสุกเนี่ยมันไม่อร่อยนั่นเองนะครับ โรคราแป้ง พบทั้งใบและผลนะครับจะเป็นจุดสีขาวเหมือนแป้งที่เราทากันนะครับแต่มันจะไม่เนียนขนาดนั้นนะครับ มันจะทำให้ผลมะละกอเนี่ยเน่า โรคนี้เนี่ยเกิดจากเชื้อรานะครับ การป้องกันก็ใช้สารพวกโคโลทาโลนิลเนี่ย30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร สารชนิดนี้เนี่ยใช้กำจัดพวกราแป้งได้ดีโรคต่อไปก็คือโรคใบด่างจุดวงแหวนนะครับผมเชื่อว่าโรคนี้เนี่ยเป็นโรคยอดฮิตและเป็นโรคที่ปราบเซียนมะละกอเลยทีเดียวนะครับ อาการก็มีพวกใบหงิกซีดเหลืองใบร่วงยอดเหลืองนะครับถ้าเป็นเนี่ยตัดทิ้งอย่างเดียวเพราะว่า มันจะทำให้ลุกลามไปสู่ต้นอื่นสาเหตุเกิดจากพวกเชื้อไวรัสนะครับพวกเชื้อไวรัสเนี่ยก็มีพวกเพลี้ยอ่อนพวกแมลงหวี่ขาวหลังๆมาเนี่ยก็มีแมลงหวี่ขาวในการเป็นพาหะนะครับ วิธีกำจัดก็คือใช้สารพวกอิมิดาคลอพริดหรือไทอะมีท็อกแซมในการพ่น สารพวกนี้ไม่ได้กำจัดเชื้อไวรัสนะครับแต่กำจัดพาหะเช่นพวกเพลี้ยอ่อนแมลงหวี่ขาวพวกนี้ พอพวกนี้เนี่ยไปดูต้นมะละกอเนี่ยมันจะปล่อยไวรัสเข้าไปนั่นเองนะครับเขาจึงกำจัดพวก แมลงพาหะก่อนนะครับซึ่งเชื้อไวรัสปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มียารักษา ป้องกันได้ดีที่สุดคือป้องกันแมลงหรือทำให้ต้นมะละกอเราแข็งแรงนั่นเอง เรามาดูแมลงศัตรูมะละกอกันบ้างนะครับโดยเฉพาะพันธุ์แก้วกลางดงของเราเนี่ยมีแมลงตัวไหนบ้าง ตัวแรกไรแดงนะครับทำให้ผิวผลเสียหายจุดคล้ำเป็นสีน้ำตาลจำนวนมากบริเวณใบ เหมือนคล้ายๆเราเอาไฟไปเผาเนี่ยมันจะเป็นแดงๆเหมือนสีน้ำตาลแก่ๆนะครับถ้าเราสังเกตบนใบตามรูปเนี่ย สารที่ใช้ในการป้องกันกำจัดพวกไรแดงก็มีพวกกำมะถันโพพาไกนะครับ ใช้ตามคำแนะนำฉลากข้างขวดนะครับมีขายตามร้านเคมีเกษตรทั่วไป ตัวที่2ก็คือพวกเพลี้ยไฟนะครับจะพบบ่อยมากในสวนมะละกอ มันชอบทำลายพวกผลอ่อนผิวมะละกอกร้านไม่สวยนะครับผลมะละกอในระยะเล็กๆเนี่ยครับถ้าถูกเพลี้ยไฟทำลายมันจะเป็นแผล ตามรูปด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ ซึ่งเอาไปขายก็ไม่ได้ราคาตลาดก็ไม่ต้องการเพราะว่ามันมีตำหนินั่นเอง การทำลายเพลี้ยไฟเนี่ยก็ใช้สารพวกคาร์โบซัลแฟตนะครับซึ่งสวนมะละกอทั่วไปเนี่ยเขานิยมใช้กันสารตัวอื่นก็ได้นะครับ ที่ ระบุว่ากำจัดเพลี้ยไฟได้ตัวต่อมาก็คือเพลี้ยแป้งนะครับเพลี้ยแป้งเนี่ยทำลายยอดทำลายใบลำต้น ทำให้ลำต้นใบเนี่ยมันกระด้างนะครับ พอเพลี้ยแป้งถ่ายมูลอุจจาระของมันออกมาเนี่ยมันจะเกิดราชนิดหนึ่งชื่อว่าราดำนะครับมันจะเต็มอยู่บนใบและบนผลของมะละกอนะครับ ทำให้มะละกอเราเสียหายนะครับการกำจัดเพลี้ยแป้งก็ใช้พวกสารคาร์โบซัลแฟนหรือพวกไทอะเมทอกแซมก็ได้นะครับ ฉีดพ่นแต่ปัญหาคือเพลี้ยแป้งเนี่ย มันจะมีแป้งคลุมตัวมันอยู่ถ้าไม่ใช่สารพวกประเภทดูดซึมเนี่ยนะครับกำจัดพวกนี้ไม่ได้นะครับเพราะนั้นต้องใช้สารพวกประเภทดูดซึมเท่านั้นเพลี้ยชนิดต่อมาก็คือเพลี้ยหอยนะครับทำลายยอดใบลำต้นผลทำให้แคระแกนเนื้อผลกระด้างผลบิดเบี้ยว สารที่ใช้ในการป้องกันกำจัดพวกเพลี้ยหอยก็มีพวกไซเปอร์เมตรินนะครับพ่นทุกๆ1เดือนหรือพวก ถ้าใครอยากใช้สารพวกประเภทอินทรีย์เนี่ยก็ใช้พวกน้ำส้มควันไม้ได้นะครับ หรือน้ำหมักชีวภาพพวก รสฝาดเฝื่อนรสขมเผ็ดๆหน่อยนะครับเช่นพวกขิงข่าตะไคร้พวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ น้ำหมักพวกนี้เนี่ยใช้ได้กับแมลงทุกชนิดเลยนะครับที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านี้ เรามาดูข้อเด่นข้อด้อยของมะละกอแก้วกลางดงกันบ้างนะครับ ข้อเด่นของมะละกอชนิดนี้ก็คือผลเนี่ยเกือบตันเมล็ดมีน้อยนะครับ เมื่อเอาเมล็ดไปเพาะเนี่ยอัตราการกลายพันธุ์เนี่ยจะไม่ค่อยสูงมากนักนะครับ เพราะนั้นหลังๆมาเนี่ยก็มีเกษตรกรหลายท่านนิยมเพาะเมล็ดมะละกอแก้วกลางดงเพื่อจะไปปลูกเพราะว่า อัตราการกลายพันธุ์มันไม่สูงนะครับ แต่ถ้าตามที่ผมเซิร์ชมาในข้อมูลใน Google นะครับ มันก็มีบางท่านเกษตรกรบางท่านนำไปปลูกแล้วมันกลายพันธุ์สูงก็มีนะครับ แต่อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมนำมา เล่าสู่พี่น้องฟังนะครับผมก็ซื้อมาปลูกเหมือนกันเนี่ย ที่จริงว่ามะละกอแก้วกลางดงเนี่ย มันมีเมล็ดไม่มากนะครับผมซื้อมาใน Shopee Lazada เนี่ย40 เมล็ดเนี่ย ประมาณ80 บาทนะครับรวมค่าส่งก็ประมาณเกือบถึง100นะครับ ถูกเม็ดละ2 บาทก็ถือว่า อยู่ในระดับที่พอซื้อได้นะครับ ข้อเด่นอีกข้อหนึ่งของมะละกอแก้วกลางดงนะครับทำส้มตำเนี่ยอร่อยเพราะว่าเนื้อกรอบนุ่มพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ จำนวนผลเนี่ย 8-10 ผลต่อต้นต่อการออกดอก1ครั้ง แต่ว่าแต่ละปีเนี่ยมันออกดอกเรื่อยๆถ้าเราบำรุงดีๆนะครับผลผลิตมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆผลติดเป็นผลเดี่ยวรูปร่างยาวประมาณสัก1 ฟุตหมายถึง1 ศอกของผู้ใหญ่นะครับ น้ำหนักผลที่ใหญ่สุดเนี่ยที่เขาเคยเจอนะครับก็คือ 5-7 กิโลเลยทีเดียว ผลจะใหญ่ยาวย้วยเลยทีเดียวถ้าเป็นผลชนิดนี้นะครับก็สามารถเก็บไว้ทำพันธุ์ได้เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่ ลักษณะตามต้องการเลยทีเดียวนะครับ ผลมีขนาดใหญ่มีความสมบูรณ์สม่ำเสมอกันเกือบทุกผลนะครับ เป็นข้อดีข้อเด่นของมะละกอแก้วกลางดงข้อด้อยทีนี้นอกจากข้อดีแล้วมาดูข้อด้อยกันบ้าง มะละกอชนิดนี้เนี่ยอ่อนแอต่อโรค ใบด่างจุดวงแหวน ไม่ค่อยมีเมล็ดหรือมีแต่น้อยมากทำให้เมล็ดมะละกอชนิดนี้เนี่ย แต่ก่อนเนี่ย ขายอยู่ประมาณ5 บาทหลังๆมาลดมาเหลือ2 บาทเพราะว่ามันมีการนำไปปลูกเยอะนะครับ สรุปทั้งหมดก็คือเป็นข้อดีข้อด้อยข้อเด่นของมะละกอแก้วกลางดง ประโยชน์ทางสมุนไพรเนี่ยของมะละกอเกือบทุกชนิดเลยรวมทั้งมะละกอแก้วกลางดงด้วยนะครับ ก็คือมะละกอเนี่ยลำต้นเนี่ยใช้เป็นยาขับประจำเดือนลดไข้ ดอกเนี่ยใช้ขับปัสสาวะรากเนี่ยแก้กากเกลื่อน ยางช่วยกัดแผลเช่นรักษาพวกตาปลาโรคหูดพวกนี้ ฆ่าพยาธิหลายชนิดนะครับ ยางใช้หมักไก่ต้มเนื้อให้นุ่มพวกนี้ทำทาครีมป้องกันส้นเท้าแตกนะครับซึ่งปัจจุบันนี้พวก เวชภัณฑ์สำอางต่างๆหลายๆอย่าง ก็ใช้มะละกอเป็นส่วนประกอบก็เยอะนะครับ ตั้งแต่ที่ผมกล่าวมานะครับ เกษตรกรท่านใดเนี่ยคิดจะปลูกมะละกอแก้วกลางดง ผมก็สรุปให้เลยว่าเป็นพันธุ์หนึ่งที่น่าปลูกนะครับ ลองปลูกดูไม่แน่อาจจะเป็นการปลูกครั้งแรกแล้วก็ประสบความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรเลยก็ได้นะครับ อย่างน้อยก็มีติดสวนไว้ก็ดีการหาซื้อพันธุ์ในปัจจุบันนี้ก็ ไม่ยากเท่าที่ควรนะครับสุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้ปลอดหนี้ปลอดสิน อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ